เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงนี้
ใช่ต้องกลับเข้ามาคุยกันต่อเพราะว่าเมื่อกี้เราก็เกริ่นเข้าไปแล้วนะครับในช่วงที่แล้วเราก็พูดว่าสาร
เมื่อกี้ อืม
antioxidant นะครับกับอนุมูลอิสระคือ
อืม
free radical นะครับตอนนี้เราจะมาคุยว่าสารเฉพาะที่มันช่วยให้ร่างกายมีภูมิได้มากขึ้น
อ่า
นะครับยกตัวอย่างหน่อยพี่หมอ
ไม่ใช่ภูมิ
สร้างภูมิคุ้มกัน
กำลังบอกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงว่า อนุมูลอิสระคืออะตอมที่อิเล็กตรอนมันหลุดหายไป
อืม อืม
แล้ว antioxidant ก็คือตัวที่บริจาคอิเล็กตรอน
อืม
เพื่อไม่ให้อนุมูลอิสระไปขโมยอิเล็กตรอนตัวอื่นๆมา
อืม
แล้วเกิดการทำลายล้างอนุภาคของเซลล์อื่นๆนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในขณะที่
อืม อืม
antioxidant เนี่ยมันให้อิเล็กตรอนออกไปเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นอนุมูลอิสระได้
อืม อืม
antioxidant กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เสถียรเราเรียกว่า pro-oxidant
อืม
นะซึ่งพวกนี้ต้องระมัดระวังในการบริโภค
ครับ
นะซึ่งสารในกลุ่มนี้เนี่ยได้แก่ตัวไหนรู้ไหม
อะไรมั่งอะวิตามินอะไร
วิตามิน A C E นี่แหละเป็น anti
ไอตัวที่บอกว่าเป็น antioxidant นะครับแต่ก็ระวัง
ใช่เป็น antioxidant ที่ไม่เสถียรคือมันเป็น pro-oxidant ได้
อืม
ดังนั้นใครหลายๆคนที่บริโภควิตามิน A C E ในปริมาณสูงมากๆอาจจะต้องระมัดระวังปัญหาสักนิดหนึ่งยกตัวอย่างเช่นการเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจ
อืม
การเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเราพบว่าอันต้นเหตุอันหนึ่งเกิดจากการที่ผนังหลอดเลือดเนี่ยนะมันเริ่มเสื่อมสภาพ
อืม
แล้วบวกกับตัวไขมันเนี่ยมันก็เริ่มมีประจุพร้อมที่จะจับกันเหมือนแม่เหล็กกับผนังหลอดเลือด
ครับ อืม
ไขมันก็เลยไปเกาะตามผนังหลอดเลือดแล้วก็เกิดการทำลายผนังหลอดเลือดแล้วก็เสื่อมตามมา
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าปฏิกิริยาของอนุมูลอิสระและ antioxidant เนี่ยสามารถอธิบายเรื่องของการเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจได้นะก็จะมีคนเป็นโรคหัวใจก็จะมีกินแอสไพรินนะเคยเห็นไหม
นานมากเลยนะเนี่ย
อ่าอันนี้ก็คือไปต้านการอักเสบนะแล้วก็ต่อมามีวิตามินซีวิตามินอีสำหรับโรคหลอดเลือดหัวใจ
ครับ อืม
นะเคยได้ยินไหมนะเพราะว่าเราพบว่า
เคย
ถ้า free radical มันเกิดขึ้นแล้วมันไปทำลายผนังเซลล์ของหลอดเลือดผนังหลอดเลือดนั้นก็ถูกทำลายก็เปื่อย
อืม
เปื่อยแล้วก็ตัวไขมันหยดไขมันเนี่ยพอมันถูก oxidize ถูก free radical เข้าไปทำปฏิกิริยาขึ้นมันก็มีประจุซึ่งสองอันนี้มาเจอกันพอดีก็ติดหนึบอย่างนี้พอดีดังนั้นถ้าเกิดว่าเราบริโภค antioxidant มันก็จะทำให้ไขมันไม่ถูก oxidize ก็จะไม่ค่อยเกาะผนังหลอดเลือดผนังหลอดเลือดก็ไม่ถูกทำลายก็ต่างคนก็ต่างอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็ไม่มาเกาะติดกันให้เกิดการเสื่อมนะนี่คือที่มาของการใช้
อืม อืม อืม
อนุมูลอิสระนะสารต้านอนุมูลอิสระในโรคที่เกิดจากความเสื่อมประมาณแบบนี้นะครับนะแต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมปรากฏว่าที่เราพบว่า antioxidant เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหา นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามีประโยชน์เสมอไปเนี่ยเป็นเพราะว่าในช่วงหลังๆเนี่ยก็เลยเริ่มมีการวิจัยว่าเอ๊ะไอ้เจ้าวิตามินซีกับวิตามินอีเนี่ยที่เราบริโภคเข้าไปเนี่ย
อืม อืม
มันช่วยป้องกันการเสื่อมของหลอดเลือดหรือคนที่เสื่อมแล้วเนี่ยป้องกันอัตราการตายหรือการเสื่อมมากต่อไปหรือเปล่า
อืม
ผลปรากฏว่า ผลปรากฏว่า หลายๆวิจัยเกิดความขัดเกิดความค้านกัน
ครับ
คือในช่วงแรกเนี่ยเราก็เชื่อว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยบริโภควิตามินซีวิตามินอีเนี่ยมันเป็น antioxidant เนี่ยน่าจะดี
อืม
เพราะว่าไปป้องกันอนุมูลอิสระ
อืม
ปรากฏว่าการทดลองหลายต่อหลาย paper นี่นะครับเพราะว่าให้บริโภควิตามินซีกับวิตามินอีสูงๆในกลุ่มคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
พบว่ามีอัตราการเสียชีวิตหรืออัตราการเกิดซ้ำของโรคหลอดหัวใจขาดเลือดเนี่ย
อืม
สูงกว่าการที่ไม่กิน
อืม
สมมุติฐานที่เราเข้าใจก็คือว่า ไอ้เจ้าวิตามินซีกับวิตามินอีเนี่ย มันเป็น antioxidant ที่ไม่เสถียร
อืม
เมื่อมันให้อิเล็กตรอนกับมันไปแล้วกับอนุมูลอิสระไปแล้วปุ๊บมันกลายเป็นอนุมูลอิสระดังนั้นยิ่งเราบริโภคเยอะๆสูงๆกับกลายที่ว่าแทนที่จะดีกลับกลายเป็นว่าเหมือนเราบริโภคอนุมูลอิสระเข้าไปเลย
อืม ก็แย่สิ
เออแล้วมันก็ไปค้านกับเอ๊ะแล้วสมัยก่อนทำไมเราถึงมาเชื่อเรื่องการกินวิตามินซีวิตามินอีล่ะ
อืม อืม
ในสมัยก่อนมีการวิจัยที่บอกว่าคนที่บริโภคอาหาร
อืม
ที่มีวิตามินซีวิตามินอีในปริมาณสูงๆเกิดอัตราการตายด้วยหลอดเลือดหัวใจน้อยกว่าคนที่ไม่กิน
อืม
อ้าวงั้นไอ้ผลการวิจัยอันนั้นน่ะมันผิดพลาดเหรอ
อืม
ถูกไหม เข้าใจป่ะ
เข้าใจ
ปรากฏว่าไม่ผิดพลาดเพราะสิ่งที่แตกต่างคืออะไรรู้ไหม
อืม
การวิจัยอันแรกๆคือการทานอาหารที่มีวิตามินซีวิตามินอีสูงๆ
อืม
เนี่ยนะ กับการวิจัยอันหลังๆคือการบริโภควิตามินซีวิตามินอีสกัดสูงๆเลยเหมือนกันไหม
อืม ไม่เหมือน
เออคนจะคิดว่าก็ C กับ E เหมือนกันแต่จริงๆแล้วไม่เหมือนนะเมื่อกี้เป็นอาหารที่มีวิตามินซีวิตามินอีสูงๆแต่อันนี้คือสารสกัดวิตามินซีวิตามินอีสูงๆไม่เหมือนกันนะอะไรคือสิ่งที่ไม่เหมือนรู้ไหม
อืม อืม อะไร
วิตามินซีวิตามินอีสูงเหมือนกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนคือในอาหารมีสารอื่นๆมีสาร antioxidant อื่นๆที่ช่วยปกป้อง วิอันตรายจากวิตามินซีวิตามินอีได้
อืม
นะซึ่งเราเอาออกมาเนี่ยเราเอาแต่ C กับ E อย่างเดียวแต่เราไม่ได้เอาไอ้ตัวสารธรรมชาติในสิ่งเหล่านั้นออกมาด้วยปัญหามันจึงเกิด
อืม
นะนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่นะครับไอ้สารที่มันอยู่ในพืชผักธัญญาพืชทั้งหลายนี่นะครับมันเป็นสารอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีประโยชน์สูงมากสมัยก่อนมนุษย์เราไม่ไม่สนใจมันสารกลุ่มนี้เราเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนคือ
เออ
พวกพฤกษเคมีคือมันเป็นสารที่มีรูปร่างโครงสร้างโมเลกุลไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตไม่ใช่โปรตีนไม่ใช่ไขมันไม่ใช่วิตามินไม่ใช่เกลือแร่ไม่ใช่สารอาหารหลักห้าหมู่
คนละเรื่องกัน อืม
มนุษย์เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ของมนุษย์เออ
ไม่จำเป็นไม่ใช่เออก็เลยไม่กิน
มันมีเฉพาะในพืชก็เลยเรียกว่าเป็นสารอาหารของพืชคือ
อืม
phytonutrient สารอาหารในพืชเป็นสารที่อยู่ในพืช
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนและสารพวกนี้นะรูปร่างมันใหญ่โตมโหระทึกมากนะแล้วมันก็ทำให้พืชเนี่ยมีสีสันอย่างเช่น
อืม
มีสีแดง
บรอกโคลี
มีสีเหลืองมีสีเขียวมีสีขาวมีสีดำแล้วเราก็นึกว่าเออมนุษย์เราเนี่ยมันไม่มีสีนี่ถูกไหมไม่มีเหลืองไม่มีแดงไม่มีขาวไม่มีดำ
แครอท อ่า คือไม่จำเป็นต้องบริโภค
ไม่ไม่ใช่สารของมนุษย์เราเออก็เลยไม่ได้ใส่ใจฉันจะเอาแต่วิตามินซีกับ
อ่า
E ของแกมาอย่างเดียว
พอแค่นั้น
เออแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราไม่รู้ไงว่าไอสารอันเนี้ยมันไม่ใช่เป็นของในพืชนะมันมีประโยชน์ด้วยเพราะมันปกป้องวิตามินซีวิตามินอีไม่ให้เกิดอันตรายปกป้องได้ยังไงไอสารกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่ม phytonutrient เนี่ยมันเป็นสารที่มีอนุภาคใหญ่ที่บอกแล้วมีอิเล็กตรอนมหาศาล
อืม
ดังนั้นมันจึงเป็น antioxidant ที่เสถียรกว่าวิตามินซีและวิตามินอี
อืม
แล้วเมื่อเราบริโภคเข้าไปพร้อมกันอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเมื่อวิตามินซีกับวิตามินอีมันไปขจัดอนุมูลอิสระโดยการให้อิเล็กตรอนไปปุ๊บตัวมันกลายเป็น free radical
เป็นอนุมูลอิสระแทน
ไอ้เจ้า phytonutrient เนี่ยที่เป็น antioxidant ใหญ่กว่าก็มา อันนี้ก็วิ่งเข้ามาซบนะให้อิเล็กตรอนกับวิตามินซีวิตามินอีไปซะ การที่มันเป็น free radical ปุ๊บมันก็กลับมาเป็น antioxidant ใหม่
อืม
แล้วมันก็วิ่งไปบริจาคอิเล็กตรอนใหม่แล้วมันก็กลับมาหา
ไฟโตนิวเทรียนส์
phytonutrient แล้วก็อิเล็กตรอนใหม่ๆระบบแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่ารีไซเคิลของวิตามินซีวิตามิน
อืม
E ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นการป้องกันไม่ให้วิตามินซีวิตามิน E เนี่ยกลายเป็น pro-oxidant หรือกลายเป็น free radical ที่อันตรายได้
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E ไม่ดี
ไม่ดี
ดีแต่ถ้าเกิดคุณจะบริโภคคุณควรบริโภคอาหารที่มีวิตามิน A C E สูงๆมากกว่าที่จะกินวิตามิน A วิตามิน C หรือวิตามิน E สกัดเดี่ยวๆนะแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ต้องการบริโภควิตามิน
อืม
A วิตามิน C วิตามิน E เดี่ยวๆอุ้ยบางคนแบบฉันซื้อมาเต็มตู้เลยทำยังไงดี
อืม
สิ่งที่ควรจะทำก็คือว่า มันก็มีการสกัดวิตามิน A C E แบบนี้ในรูปแบบธรรมชาติก็คือว่ามีการใส่
อืม
phytonutrient ลงไปด้วย
อืม
ซึ่งเมื่อมันใส่ phytonutrient ลงไปด้วยอ่ะอันนี้แกเอามาครบปัญหาก็จะไม่เกิด
อืม
phytonutrient ที่อยู่ในกลุ่มของวิตามินซีเนี่ยเขาเรียกว่าไบโอฟลาโวนอยด์อ่าหลายคนอาจจะรู้จักกลุ่มฟลาโวนไอโซฟลาโวนที่พบในถั่วเหลืองนะครับอันนี้คือกลุ่มฟลาโวนอยด์อันนี้คือสาร
อืม
phytonutrient ชนิดหนึ่ง
อืม
ซึ่งพบในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆเนี่ยจะมีไบโอฟลาโวนอยด์ตามมาด้วย
ส้มอะไรเงี้ย
ส้มมะนาวเอ่อ
อืม
อะไรเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะติดตามมาด้วย
อ่า ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย
ไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยจะเป็น phytonutrient ที่เสถียรกว่าวิตามินซีแล้วช่วยรีไซเคิลวิตามินซีนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะบริโภควิตามินซีแบบนี้แล้วเราก็สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือว่าเลือกวิตามินซีสกัดที่มีสารสกัดไบโอฟลาโวนอยด์ร่วมมาด้วย
อืม อืม
แล้วถ้ามีไบโอฟลาโวนอยด์อยู่ในเปอร์เซ็นต์ต้องเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะไม่ใช่ปริมาณ
อืม อืม
เพราะบางครั้งเนี่ยวิตามินซีเนี่ยเอ่อเอ่ออันนี้ไบโอฟลาโวนอยด์เจ้านี้ดูเหมือนจะดูดูต่ำกว่า
อ่า
แต่วิตามินซีมันมันมันก็น้อยกว่าด้วย แต่อีกเจ้าหนึ่งไบโอฟลาโวนอยด์ดูเหมือนจะสูงกว่าวิตามินแต่วิตามินซีมันดันเยอะไปเยอะๆ
อืม
เปอร์เซ็นต์มันเลยดูน้อยกว่าทั้งทั้งที่ไบโอฟลาโวนอยด์มันมีมากกว่า
อืม
แต่ปริมาณวิตามินซีไม่เท่ากัน ดังนั้นเราดูที่เปอร์เซ็นต์ของไบโอฟลาโวนอยด์ต่อวิตามินซีว่ายิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น
อืม
สารที่อยู่ในกลุ่มนี้อย่างเช่น
อืม
โคเอนไซม์ คิว เท็น
อืม
อันนี้เป็น antioxidant ที่เสถียร alpha lipoic acid
อืม
carnitine
อืม
เมลาโทนิน astaxanthin
อืมเออแอตตาซันทีนี่มาคุ้นหูมากขึ้นช่วงหลัง
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใช่ มันเป็น antioxidant ที่ค่อนข้างเสถียรกว่า
อืม
วิตามิน เอ ซี อี ที่เรารู้จักกันโบราณโบราณทึนทึกมาแล้วเนี่ยนะครับนะ
ครับ
อันนี้คือการบริโภคอนุอิสระอย่างปลอดขอโทษ
อืม
anti สารต้านอนุอิสระอย่างปลอดภัยนะครับนะนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้อันหนึ่งนะเอาสรุปง่ายๆว่าการกินผักผลไม้สดจากธรรมชาติเนี่ยดีกว่ากินวิตามินเสริมสกัด แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะกินวิตามินเสริมสกัด ควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีสาร phytonutrient หรือพฤกษเคมีที่ปริมาณสูง
อืม อืม
มันก็จะช่วยปกป้องกันมันก็จะได้ประโยชน์อย่างเต็มที่นะไปพร้อมๆกันเลยนะครับนะทีนี้ใครที่สนใจความรู้แบบอย่างนี้นะครับความรู้แบบศาสตร์ชะลอวัยในลักษณะอย่างเงี้ยบางทีเห็นไหมเรื่องง่ายๆ
อืม อืม อืม
หลายคนก็แบบไม่รู้เพราะว่า
บางทีมันก็ไม่ง่ายแต่ถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มดีกว่า
เออก็
เออ
ในตอนนี้มันก็มีหลักสูตรสำหรับภาคประชาชน ซึ่งตอนนี้เราเปิดอยู่ที่ มหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับนะซึ่ง
ครับ
เรามีทั้งหลักสูตรภาคประชาชนนะครับในภาคประชาชนเนี่ยจะเริ่มในเสาร์อาทิตย์เดือนกรกฎาคมนี้นะครับยี่สิบเจ็ด
อืม ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยประมาณเสาร์อาทิตย์นี้
หมายถึงว่าประชาชนทั่วไปที่สนใจอยากเรียนรู้ก็คือสามารถเข้าไปสมัครได้
ที่สนใจ ใช่เรียนสองวันเองเสาร์อาทิตย์นะครับนะซึ่งในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสตร์
นะครับ อืม
Anti Aging คือเป็นโมดูลที่สี่ละนะครับนะใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามไปที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
อืม
หรือคุณอ้อจันทิมาในเบอร์โทรที่
ติดต่อไปที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด อ่าคุณอ้อจันทิมาแล้วก็
ใช่นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากเรียนเต็มรูปแบบเลย ไม่อยากเรียนแบบ short course สั้นๆ
ปริญญาโท
ก็สามารถเรียนหลักสูตรปริญญาโทได้นะครับนะซึ่งเราเปิดเป็นรุ่นที่สองแล้วแล้วปีนี้เนี่ยเราเปิดตามอาเซียนนะครับซึ่งเเราเปิดเทอมในเดือนสิงหาคมนะครับใครสนใจก็ไปติดต่อสมัครได้
อืม อืม เปิดเรียนเมื่อไหร่ อ่าสิงหาเปิดเรียน ก็แปลว่ายังรีบสมัครทันนะครับสำหรับหลักสูตรปริญญาโทเช่นกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปเบรกก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับช่วงของ
ใช่
Smart Makeover เปลี่ยนคุณให้ดูดีได้ในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นเกินนิดนึงนะครับเราจะมีในเรื่องราวของเม็ดสีที่หน้ามันเยอะแยะมากมายเราอยากจะเคลียร์ให้สีผิวสม่ำเสมอรวมถึงใครที่อยากให้เราดีไซน์รูปหน้านะครับส่งรูปเข้ามาให้เราดีไซน์นะครับก็ถ่ายรูปหน้าตรงและด้านข้างเดี๋ยวจัดให้นะครับมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและลึกซึ้งและทำให้คุณเปลี่ยนจริงๆเลยช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ